สวัสดีครับไฟเตอร์ วันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับ ไฟเตอร์ Card game วันนี้เราอยู่กับ list deck เมสยานะครับ อันนี้ผมลงช้านิดนึง ก็เป็นช่องใหม่นะต้องเข้าใจ อันนี้เป็น list ที่เติม ทั้ง CB ทั้ง EB ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่ามี list deck เป็นอะไรกันบ้าง ดูเลยครับ โอเคนะครับ ตัวเริ่มนะครับ โอ้ ขออภัยด้วยครับ กล้อง ใช้เป็น Neon Messiah Orion ครับ ก็เทคไม่ต้องอธิบายหรอก ก็คือ ง่ายๆก็คือเมื่อมันโดนล็อกอะไอ้เมื่อมันโดนปลด จับมันยัดโซ่ ชี้เพื่อนหนึ่งใบบวก5,000แล้วจั่วหนึ่ง trigger ใส่เป็น คี8ดอ4 U 4นี่เลยตามนี้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้ ทุกคนคงจะสงสัยนะว่า เฮ้ยทำไมไม่ใส่คีสตาร์เวเดอร์วะเอ้ยมันเอาบนกอง คีสตาร์เวเดอร์ผมใช้อีก deck หนึ่งก็ มันไม่พอครับ อันนี้แนะนำให้ไปใส่คีสตาร์เวเดอร์เต็มนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเกรดหนึ่งกันต่อเก็บก่อน สำหรับเกรดหนึ่งนะครับ ก็จะมี สักครู่ครับ ตัวเล่นหลัก ไม่ มันไม่ใช่ตัวเล่นหลัก มันคือทิ้ง stride ครับ ทิ้ง stride ทั่วไปเลย 4 ใบ เพราะ deck นี้ต้องการ stride มาก ไม่ให้มีตัว stride ฟรี PG PG บายล็อกจั่ว ภาษาบ้านๆบายล็อกจั่ว ก็คือแต่ PG นี่เราอ่านให้ดีนะ มันกันเฉพาะเผ่ามิสยานะ Sacrifice 3หรือใครจะใส่เต็มก็ได้ แล้วแต่ อันนี้ไม่ว่ากัน ดิววิรัตโทส ใส่3เดี๋ยวมีเหตุผลว่าทำไมต้องใส่แค่3ดิวนามิส ใส่เผื่อ จริงๆนะ มันเอาไว้เผื่อจริงๆ โอเค มาดูเกรด2กันต่อดีกว่าครับ โอเค ตัวเล่นครับ Lady Fencer 4 เทคแรกครับ เมื่อมันลงมาหรือโดนปลดล็อก ถ้า van ติดเมตรบวก 2,000 เทค2 counter blast 1ตอนมันตี ยัด soul 1มันบวก 5,000 จบการต่อสู้ล็อกมัน โอเค เอาไว้เล่น combo ไม่กล้าครับ 3 เทคมันก็คือบอกว่า counter blast หนึ่งติด เมื่อมันตี เอ้ยไม่เมื่อจบการต่อสู้ ถ้า van เป็นอย่างนะอ่านก่อน ก็คือ counter blast หนึ่งล็อกตัวมันเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี ถ้า van ติดเมสยา top สามเอาหนึ่งใบลงมาล็อกในช่อง rear guard circle เรา แล้วก็ล็อกตัวมัน อีกเทคหนึ่งก็เป็น con บวก2,000ตามจำนวนการ์ดที่ล็อกอยู่ เอาไว้เค้นเหลือลูเซลนั่นแหละสองใบ แล้วก็ Super Shot หนึ่งใบ เมทัเลียเมทยา เอาไว้เล่นคู่กันสองตัวนี้ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเล่นก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่คนชอบ หรือไม่ก็จะใส่เมทัเลียสองเอาไว้เค้นหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูตัวเล่นหลักของ deck นี้ที่ ยืน เอาไว้ต้องยืนเป็นฐานเลยแหละคือต้องเอาไว้ยืน van นะครับ ก็คืออันเทโกนีโอเมสยาครับ skill แรกครับ เมื่อตีติดเผ่าเมสยา stride ทับครับ call rear guard หนึ่งใบจากมือครับ แล้วก็เลือกล็อก rear guard ของตัวเองหรือคู่แข่ง ของตัวเองและของคู่แข่งอย่างละใบ ฝั่งเราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ฝั่งตรงข้ามจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าเอาล็อกฝั่งตรงข้ามเราต้องเป็นคนเลือกล็อกเองนะครับ แล้วก็ไอเดโกเทคเหมือนกับไมก้าเลยแต่มันเปลี่ยนเป็น soul blast แทน ก็คือ soul blast หนึ่งเมื่อจบการต่อสู้ที่มันตี van ติดเมสยาเปิด top สามหนึ่งใบลงมาล็อกแล้วก็ล็อกตัวมันตาม โอเค มาดู G Unit กันดีกว่า G Unit ใส่เป็นบาซันทิสเมสยาสี่เทคบอกว่าเมื่อมันตี counter blast หนึ่งหงายตัวมันเอง ตามจำนวน G zone ที่หงายหน้าอยู่เลือกล็อกหรือปลดล็อก rear guard ฝั่งเราหรือฝั่งเขาก็ได้ไอ้เว้ยลองอธิบายแบบนี้ดีกว่า ก็คือ ตอน อ่ะต้องแสดงเมื่อมันตี counter blast หนึ่งก็คือหงายตัวมันเอง เลือกล็อกหรือปลดล็อก rear guard ตามจำนวน G zone ที่หงายหน้าอยู่ได้ ก็คือสมมุติ G หงายหน้าอยู่หนึ่งใบก็ เราจะปลดล็อกหรือล็อกฝั่งเราตัวเองได้หนึ่งใบ และเราจะยังสามารถล็อก rear guard หรือปลดล็อก rear guard ฝั่งตรงข้ามได้อีกหนึ่งใบด้วยนะครับ ข้อดี เอาไว้เล่นคู่แรกเอาไว้ stride แรกเปิดไปเลยก็ได้ แล้วก็คู่หลังเอาไว้เล่นตอน G หงายเยอะๆแล้วก็ยังโอเคอยู่ พูดงงๆหน่อยพอดี ช่วงนี้นอนน้อย โอเค Amnesty ครับ 2ทำไมถึงต้องใส่ Amnesty บางคนคงจะสงสัยว่า เอ้ยทำไมไม่ใส่ฟาจิโอเลตมันได้โอเมก้าล็อกนะ ก็คือ ไม่มีครับ นั่นแหละ ไม่มีจริงๆ ก็เลยต้องใส่เป็นใบนี้มาเล่นแทนก่อน แต่ถ้าใครมีฟาจิโอเลตหรือ GR Box 03 ก็คือทานเอลเมสยาก็ใส่แทนได้ครับ อันนี้มันแล้วแต่คนด้วย โอเค ใบต่อไปเลยดีกว่ากับ Harmonic Neo Messiah 2ใบ ใส่คู่เดียวก็เหลือเฟือแล้ว เทคก็ อ่ะ มาพูดถึงเทคกันก่อนดีกว่า เมื่อมันตี ปลด rear ทุกใบของ fighter บวก5,000จำนวนการ์ดที่ปลด ถ้าปลด5ใบหรือมากกว่า ห้าม1ขึ้นไปการ์ด มันจะตีแรงมาก ถ้าบวกคี่นี้ก็คือสุดยอดไปแล้ว มันเกินไปนะ อ่ะตัวต่อไป อินเทกรัลเมสยา ใส่ไว้ พูดยังไงดี จะใส่ไว้รีมือเขาก็ได้ จะใส่ไว้เป็น stride แรกก็ดี แบบนี้ดีกว่า ถ้าฐานเรายืนเป็นฐานตัวนี้แนะนำให้เป็น stride แรกดีกว่า แล้วก็เราก็ไปหงาย Amnesty แทน แบบนี้มันจะ เอาไว้ใช้ได้2รอบแทน เทคบอกว่าเมื่อมันตีหงายอะไรก็ได้ counter blast 1ปลดล็อก rear guard ของเราทั้งหมด ถ้าปลด3ใบหรือมากกว่ามันบวก10,000 soul charge จั่ว ZR ครับโซเอสตาร์คใส่ไว้1ใบ อันนี้ความจริงก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ หรือจะไปใส่ อินเทกรัล3ก็ได้ แต่นี่ผมใส่ติด deck ไว้เผื่อ หลังจากที่เรารีมือเข้าไปแล้วจากตัวนี้ stride ต่อไปเรา stride เป็นสตาร์ค แล้วเราบุกเข้าไปเลยดีกว่า เพราะถึงยังไงถ้า deck เขาไม่เน้นปั๊มมือ เขายังไงเขาก็ตายแน่นอน จิกาดครับ ใส่ Lady Healer ตัวของ TD 2ใบ พูดถึงเทคก่อน ลืมตลอดเลย เทค soul blast 1ถ้ามีการ์ดถูกล็อกอยู่บวก5,000ถ้า van ติดเมตรบวกอีก5,000โอเค คอสโมทีครับ1 counter blast 1เมื่อมันเข้าสู่ช่องการ์ด counter blast 1คู่แข่งเลือกล็อก rear guard แถวหลัง1ใบ ก็คือคู่แข่งเลือกล็อก rear แถวหลังของคู่แข่ง1ใบ ต่อไปนะครับ จิกาตัวนี้ ความจริงใครจะไปใส่คอสโมที2ใบก็ได้นะ แต่ตัวนี้เอาไว้เผื่อเจอมือเยอะหรือลิงก์ด้วยกันเอง ก็คือเจอลิงก์พระเจ้าด้วยกันเอง มันจะ มือเยอะ และถ้าสมมติเขาปาฮาร์โมนิก เราก็แล้วถ้าเขามือเยอะ เราก็ปาตัวนี้ไปดับ รับรองแผนเขาแตกแน่ FC 04ครับ ใส่ไว้ใบหนึ่ง ลัคคาริน่า counter blast หนึ่งหงาย G guard หนึ่งใบเมื่อมันลงช่องการ์ด ล็อก rear guard เรากี่ใบก็ได้ ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อกคู่แข่งเลือกล็อก rear guard แถวหลัง ตามจำนวนการ์ดที่ถูกล็อก โอเค อันนี้ครับก็คือเป็น list คร่าวๆ ของลิงก์เมสเซียนะครับ โอเค ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด sub ก็ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ spoil สำหรับเดือนธันวา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผมน่าจะได้เปิดบล็อกเงือก ให้ดูกัน แต่ไม่แน่ใจนะว่าเปิดกี่บล็อก โอเค สวัสดีครับ